สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าการตรวจสอบถอดถอนปปช ท่านผู้ชมครับ ถือเป็นเรื่องที่ผิดหลักการเป็นอย่างยิ่ง เพราะในขณะที่คณะกรรมการปปชชุดนี้ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่ามีที่มาโดยไม่ชอบธรรม และไม่ยึดโยงกับประชาชนเลยแม้แต่น้อย แต่มีอำนาจล้นฟ้าที่สามารถจัดการกับฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้อย่างง่ายดาย ราวกับเป็นลูกไก่ในกำมือ แต่การตรวจสอบถอดถอนกรรมการปปช ตามที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ กลับยากเย็นเข็นใจ ราวกับเป็นพญาอินทรีที่ใครก็ไม่สามารถแตะต้องได้ ท่านผู้ชมครับ มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ อยู่สองมาตรา ที่ดูเหมือนจะแสดงให้เห็นว่า ถึงแม้ปปช.จะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ถูกตรวจสอบได้ แต่ถ้าดูลงไปให้ลึกในรายละเอียดของแต่ละมาตราแล้ว ก็จะเห็นได้ชัดว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะตรวจสอบถอดถอนกรรมการปปช.ชุดนี้ หนึ่ง มาตรา สองร้อยสี่สิบแปด บัญญัติว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสี่ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร หรือประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สองหมื่น คน มีสิทธิ์เข้าชื่อร้องขอต่อประธานวุฒิสภาว่า กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติผู้ใด กระทำการขาดความเที่ยงธรรม จงใจฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย หรือมีพฤติการเป็นที่เป็นการเสื่อมเสียแก่เกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งอย่างร้ายแรง เพื่อให้วุฒิสภา มีมติให้พ้นจากตำแหน่ง มติของวุฒิสภาให้กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพ้นจากตำแหน่งตามวรรคหนึ่งต้องมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าสามในสี่ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของวุฒิสภา จะเห็นว่าการเข้าชื่อกันเพื่อยื่นถอดถอนปปช.ออกจากตำแหน่งตามมาตรานี้ ไม่ใช่เรื่องยากเลย ไม่ว่าจะเป็นการเข้าชื่อกันของสสจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสี่คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน หรือประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่า สองหมื่น คน แต่การที่จะให้วุฒิสภา ลงมติถอดถอนด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าสามในสี่ของจำนวนสมาชิกที่มีอยู่ทั้งหมดของวุฒิสภานั่นสิ ต้องเรียกว่าเป็น Mission Impossible เลยทีเดียว เพราะเหตุว่า สมาชิกวุฒิสภาทั้งหมดมีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบคน สามในสี่ก็เท่ากับหนึ่งร้อยสิบสองคนครึ่ง แล้วจะไปเอาเสียงที่ไหนมาลงมติถอดถอนได้ ในเมื่อเฉพาะสวสรรหาก็ปาเข้าไปตั้งเจ็ดสิบสามคนเข้าไปแล้ว แล้วยังบรรดาสวเลือกตั้ง ที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับพรรคประชาธิปัตย์อีกล่ะเป็นจำนวนเท่าไหร่ เขียนรัฐธรรมนูญไว้แบบนี้ ทำเหมือนประชาชนโง่กันทั้งประเทศ จะเรียกว่าหลอกเด็ก หรือเหมือนเด็กเล่นขายของก็คงจะได้ รู้อยู่แล้วว่าเป็นไปไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าจะเขียนเอาไว้ทำไม ท่านผู้ชมครับ อีกมาตราหนึ่งคือมาตราสองร้อยสี่สิบเก้าบัญญัติว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาหรือสมาชิกของทั้งสองสภา มีจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้า ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา มีสิทธิ์เข้าชื่อร้องขอต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองว่า กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติผู้ใดร่ำรวยผิดปกติ กระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ คำร้องขอตามวรรคหนึ่งต้องระบุพฤติการที่กล่าวหาว่า ผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวกระทำตาม กระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นข้อๆให้ชัดเจน และให้ยื่นต่อประธานวุฒิสภา เมื่อประธานวุฒิสภาได้รับคำร้องแล้วให้ส่งคำร้องดังกล่าวไปยังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพื่อพิจารณาพิพากษา กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติผู้ถูกกล่าวหาจะปฏิบัติหน้าที่ในระหว่างนั้นมิได้ จนกว่าจะมีคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองให้ยกคำร้องดังกล่าว จะเห็นว่าการตรวจสอบถอดถอนกรรมการปปช.ตามมาตรานี้ ดูเหมือนจะง่าย และเป็นไปได้มากกว่าวิธีการตามมาตราสองร้อยสี่สิบแปดที่กล่าวข้างต้น เพราะเป็นการพิจารณาพิพากษาของผู้พิพากษาศาลฎีกาจำนวนเก้าคน ซึ่งใช้เพียงเสียงข้างมากคือห้าต่อสี่ขึ้นไปก็สามารถจัดการพิพากษาจำคุกกรรมการปปช.ซึ่งทำให้ต้องพ้นจากตำแหน่งกรรมการปปช.ไปโดยปริยายแล้ว แต่ถึงกระนั้นผมก็เห็นว่าไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ดี เหตุผลที่ผมบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายก็มีอยู่สองข้อ ข้อแรกกรรมการปปช.ชุดนี้มีอยู่หลายคน ที่เคยเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกามาก่อน เพราะฉะนั้นความเกรงใจและเคารพนับถือกันย่อมต้องมีอยู่เป็นธรรมดา โอกาสที่จะพิพากษายกคำร้องก็มีอยู่ เข้าตำราแมลงวันไม่ตอมแมลงวันด้วยกันเอง ข้อสอง ต้องไม่ลืมว่าผู้พิพากษาศาลฎีกาในปัจจุบันได้รับอานิสงส์อย่างแรง จากผู้ร่างรัฐธรรมนูญชุดนี้ โดยให้ขยายอายุเกษียณราชการออกไปจากเดิมหกสิบปีเป็นเจ็ดสิบปี ซึ่งเข้าลักษณะเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทน เพราะฉะนั้นการที่ผู้พิพากษาศาลฎีกาซึ่งเป็นองค์คณะ จะพิจารณาลงโทษกรรมการปปช.
ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และเป็นผู้แต่งตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญและกรรมาธิการ ยกร่างรัฐธรรมนูญรวมทั้งกรรมการปปช.ชุดนี้ด้วย ก็น่าจะเป็นเรื่อง Mission Impossible เช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าการตรวจสอบถอดถอนปปช.ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ